จริงๆเราสามารถทำไข่ตุ๋นได้เลยนะฮะทุกคน แต่พี่นุคุงข้ามขั้นมาทำข้าวผัดเลย เห่าอะไรอ่ะ หน้าตาค่อนข้างจะน่ากินเลยนะครับ มา สวัสดีสวีดัตครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับนุคุง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่นุคุงจะมาทำเมนูเอาชีวิตรอดนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะเคยทำมาก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ทำเหมือนพี่นุคุงแน่นอนนะครับ นี่ฮะทุกคนเป็นบะหมี่ถ้วยร้อนครับ แต่พี่นุคุงไม่ได้เอามากินนะครับ ปกติแน่นอน คลิปที่ผ่านมานะครับ พี่นุคุงได้เอาถ้วยบะหมี่นะครับ ถ้วยร้อนเนี่ยเอามาต้มไข่นะครับ ทุกคน แล้วไข่มันสุกนะฮะทุกคน แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่นุคุงนะครับ เอาไปหุงข้าวนะครับ แต่พี่นุคุงคิดว่าหุงข้าวมันน่าจะธรรมดาเกินไปนะครับ เพราะมันเป็นหม้อต้มอยู่แล้วนะครับ มันก็น่าจะมาหุงข้าวได้นะครับ ทุกคน แล้วพี่นุคุงได้นึกไปสมัยที่พี่นุคุงนะครับ เรียนอยู่นะครับ อยู่หอพักทุกคนน่าจะเคยนะครับ ใช้หม้อข้าวนะครับ เอามาผัดข้าวกินหรือว่าทำกับข้าวกิน แทนกระทะนั่นเองทุกคน แต่วันนี้พี่นุคุงจะลองเอาถ้วยร้อนเนี่ย เอามาผัดข้าวดูทุกคน แล้วมาดูว่ามันจะผัดได้ไหมและอร่อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยทุกคนมา อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องแกะก่อนนะครับ อันนี้พี่นุคุงจะเอาออกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ช่วงนี้พี่นุคุงก็รู้สึกท้อนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทำคลิปไปก็ไม่มีคนดูนะครับ พี่นุคุงก็เลยคิดว่าจะทำต่อไปดีหรือเปล่านะครับ แต่น้องๆบางคนก็ให้กำลังใจพี่นุคุงดีมากเลยนะครับ คือติดตามดูทุกคลิป แล้วก็คอยคอมเมนต์กดไลค์ให้กำลังใจ อันนี้พี่นุคุงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้พี่นุคุงเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปอยู่นะครับ แม้ว่าคนดูนะครับจะน้อยมากนะครับ ทุกคน เห่าอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อดีกว่า ยังไม่หยุดอีก มาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเอาบะหมี่ออกกันก่อนเลยนะครับ ทุกคน นี่ฮะ ก็มีเครื่องนะครับ ปกติที่พี่นุคุงเคยแกะออกให้ทุกคนดูนะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นแผ่นทำความร้อนนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำครับ แล้วก็ใส่แผ่นทำความร้อน แล้วก็ทำกับข้าวกันเลยทุกคนมา ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำก่อนนะครับ ทุกคน ใส่น้ำในปริมาณที่เขาจำกัดไว้นะฮะทุกคน ต่อมานะครับ พี่นุคุงก็จะเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เอาไว้ใส่กับข้าวผัดของเรา ขั้นตอนต่อไปนะครับ พี่นุคุงก็จะฉีกซองทำความร้อนนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่นุคุงจะใส่ซองทำความร้อนเลยนะฮะ มีอะไรเกิดขึ้นไหม เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาแล้วครับมาแล้วฮะทุกคนมันมาแล้วครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรารีบใส่อันนี้ก่อนกระทะก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำมันนะครับทุกคน อ่าใส่น้ำมันไปหน่อยนึงจะได้ไหมทุกคนมาลุ้นกันครับ น้ำมันจะเดือดให้ไหมแต่ข้างล่างอะรู้สึกว่าจะร้อนมากเลยนะครับเฮ้ยมันมีควันขึ้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราลองใส่กระเทียมไปก่อน นี่ก็เป็นคลิปแบบเอาชีวิตรอดง่ายๆนะครับเพื่อใครจะเอาไปทำตามนะครับแต่เราต้องดูก่อนนะครับว่ามันสำเร็จหรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้กระเทียมเริ่มหอมนะฮะทุกคน ต้องบอกก่อนนะฮะมันคือการทดลองนะครับคลิปนี้เราไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่นุคุง Channel ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้กระเทียมก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่นุคุงจะลองปิดนะครับเพื่อให้น้ำมันร้อนขึ้นนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวพี่นุคุงจะเอาไข่ใส่ผัดเลยนะครับเพราะตอนนี้กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ โอ้โหไข่เต็มเลยนะครับ ตอนนี้พี่นุคุงก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ไข่มันสุกเร็วขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราเปิดฝาหม้อไว้รู้สึกว่ามันจะร้อนช้านะครับแต่ตอนนี้พี่นุคุงปิดฝาหม้อไปรู้สึกควันมันแบบขึ้นเยอะมากนะครับข้างหน้าพี่นุคุงเห็นไหม แล้วพอไข่เริ่มสุกนะครับเราจะเอาข้าวกับไส้กรอกนะครับผัดอีกทีนึงนะครับทุกคนจริงๆเราสามารถทำไข่ตุ๋นได้เลยนะฮะทุกคนแต่พี่นุคุงข้ามขั้นมาทำข้าวผัดเลยก็เลยต้องมานั่งลุ้นอย่างนี้นะครับ มาทุกคนพี่นุคุงคิดว่าไข่น่าจะเริ่มสุกละมาเปิดดูกัน เฮ้ยมันเป็นไข่ตุ๋นเลยทุกคน ดูดินี่ทุกคน คือมันเป็นไข่ตุ๋นเลยนะครับพี่นุคุงคิดว่าน่าจะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก่อนที่จะผัดกับข้าวนะครับแต่มันน่าจะยังผัดได้นะครับตอนนี้เริ่มมีความหวังขึ้นมานะครับทุกคนอ่า ปรุงรสก่อนนิดนึงนะครับ อุ้ยตัวนี้มันน่ากินมากเลยนะทุกคนดูดิสีสันคือแบบน่ากินเลยอะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถ้วยร้อนของบะหมี่หม้อไฟจะทำได้นะครับ ใส่ข้าวลงไปนะครับนี่ วิมันสามารถทำได้จริงๆทุกคน ตอนนี้เริ่มเป็นข้าวผัดขึ้นมาแล้วนะฮะ คือเริ่มมีความหอมนะครับทุกคน แต่รู้สึกว่ากระทะค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ พี่นุคุงจะใส่ซอสพริกอีกหน่อยนึง เติมความเผ็ดให้กับข้าวผัดเรานะ โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกิน อันนี้น่าจะค่อนข้างจะเละนิดนึง เพราะว่าเราใส่ไปเยอะเกินครับ อ่า พี่นุคุงเป็นคนชอบหวานนะครับ พี่นุคุงก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ตอนนี้คือหม้อยังเดือดอยู่เลยนะฮะทุกคน ยังร้อนจับไม่ได้เลยนะครับเนี่ย จับปุ๊บอุ้ยเลยนะนะฮะทุกคน ตอนนี้ข้าวผัดของเรารู้สึกหอมมากเลยนะครับ ตอนนี้นะทุกคนก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิมข้าวผัดนะครับ ที่ใช้ถ้วยร้อนของบะหมี่ถ้วยร้อนกันแล้วนะครับ ทุกคนมาลุ้นกันว่ารสชาติเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนกับเราผัดในกระทะหรือเปล่า หรือว่าเหมือนข้าวผัดเซเว่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่นุคุงจะลองมาชิมเลยนะทุกคน คือลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่หน้าตาขาดเลยทุกคน พี่นุคุงไม่คิดว่ามันจะทำได้นะตอนแรกอะ่ะ คือก็ลุ้นเหมือนกัน นี่ หน้าตาค่อนข้างจะน่ากินเลยนะครับ มา โอ้คืออร่อยมากทุกคน เป็นไปได้ไงว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ พี่นุคุงคิดว่าอร่อยกว่าเซเว่นนะ เอาจริงๆ หืม คือได้ซอสพริกไปอร่อยมากเลยนะครับ อืม อร่อยอร่อยลุง จะมีรสชาติเค็มหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ของซอสเผ็ดอ่ะ อืม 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 อร่อยจริง อืม แล้วได้แตงเย็นๆอีกนะครับทุกคน โอ้โห อร่อย อืม อืมทำน้อยไปหน่อยนะครับ อืม สรุปว่าถ้วยร้อนนะครับ สามารถทำข้าวผัดได้นะครับทุกคน เมนูนี้นะครับก็ถือเป็นเมนูเอาชีวิตรอดอีกเมนูหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีกระทะหรือว่าหม้อข้าวนะครับ ลองไปทำดูกันได้นะครับน้องๆใครที่ทำแล้วเป็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ พี่นุคุงคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีทำที่ง่ายมากนะครับ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่นะครับว่ามันจะสามารถผัดได้หรือเปล่านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ กด subscribe ให้พี่นุคุง Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่นุคุงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ